ตังสะเมตาวาทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะลตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปละเทจกาเมตลุวนะคาเนเกหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยกะกันทปนาคาติทันตาสติเกยัง มุนิวารวัจนังสาธโวเมตุนันตุธรรมสมนกาโรยมหันตาธรรมสมนกาโรยมหันตาธรรมสมนกาโรยมหันตาพุทธังถูกหวยธรรมังถูกหวยสังฆังถูกหวยครับพุทธ ครับอยู่อยู่ข้างในมีอยู่ครับ มีมีครับพุทธังร่ำรวยธรรมังร่ำสามร้อยสี่สิบเก้าครับ ร่ำรวยพุทธังเศรษฐีธรรมังเศรษฐีสังฆังเศรษฐีนะมะสุมาติ อ่ะเราพัฒนาวันนี้วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ทีมงานไปจุดนะครับสาธุครับ
เด้ตรงนี้เด้ ตรงยายตรงเนี้ย
ไปลุ้นกัน
เนี่ย
ให้สามารถ
หลังขาวๆเนี่ย หมดไป
มาสี่ตัวนี้
ฮะ
เลขสี่ เอ๊ะอาจารย์ปล่อยเลยฮะ
ไอ ลาววันนี้ ศูนย์บอก แกให้รูดศูนย์ครับ
รูดศูนย์
ต้องรันยาวพี่เอาเวลาด้วย
อืม
สั้นเกิน
ตั้งเงี้ยได้ ตั้งรุ่นแบบนี้คลิปขึ้นดีไงนะ ได้รุ่นดี นะ จะมี หนึ่งในนั้น ที่อาจารย์ มาปล่อยมาไหมเลขดาว สี่เจ็ดเนาะ น่าเนาะ สี่เจ็ดแน่นอนเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เห็นเห็นละสี่เจ็ด
สี่เจ็ดมาแล้ว ตัวต่อไปดีครับเด้อจะเป็นอะไร ไม่แน่นะเนาะ เอาไปเป็นลาวเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะเนาะ
แม่น
อืมเป็นได้หลายอย่างครับเด้อ บางทีงวดก่อนนั้นให้ให้หน่วยก็ลาว เลขหน่วยเอ้ยเลขลาวไปออกหน่วย สลับกัน ก็มีคนซื้อนะ คนทีม ทีมมาจาก คำชะโนด เขาซื้อทั้งสองอย่างเลยเขาซื้อสลับลาวเป็นหน่วยหน่วยเป็นลาว แล้วก็ถูกเป็นล้านเหมือนกัน ตัวที่สามจะเป็นอะไรรอดู อะไรนะเลขอาจารย์มีอะไรนะ
เจอให้ศูนย์เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าศูนย์
เลขลาว เฮ้ย ติดสี่มาว่ะ
ใช่ไหม ตัวสุดท้ายอย่าว่าศูนย์นะ
มีสี่นะครับเด้อ
สาม
หึ อะไร
ชื่อหัวสาม
ติดสี่นะครับเด้อ
บอว่ามัน
อาจารย์ให้มานะครับ รูดศูนย์แล้วก็ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หกสี่หก ศูนย์แปด ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่หก ในตัวเลขธูปจะมีสี่เจ็ด ตัวที่สามยังไม่แน่ใจ จะเป็นสามหรือเปล่า
เจ็ด
มันจะเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดหรือไม่
บางกล้องเห็น
โอ้
ใจเย็นๆใจเย็นๆตั้งกล้องอยู่ เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวไม่รู้ทางปั่นกล้องนี่กันเลยนะดูทางปั่นกล้องนะ
โอ้ อืมเจ้าข่อยกับปึก เอ้ยมันจะเป็นสองตัวนี้คือ เดี๋ยวเบิ่ง
เลข ที่อาจารย์น็อตตี้ให้มา
ไม่เป็นสามบ่วะ
มีสี่ติดมานะครับ
ไป
เจ็ด
เป็นเลข
เจ็ด
เบิ้ลนะ
สามบ่
อืม
บ่ มันโค้งไหมลูก
สาม
สามเนาะ
อืม เจ็ด
อื
อะไรแน่เนี่ย
มสาม
อะไรแน่เนี่ย
ข่อยว่าข่อยว่าสาม เพราะว่ามันโค้ง
เจ็ด
เจ็ดหน่อย
เจ็ด
เจ็ดหน่อยเจ็ดหน่อย
มีเจ็ดหน่อยเจ็ดใหญ่
เออ
แม่นอีหลี
อืม
เจ็ด
เจ็ดตีเป็นหนึ่งเลย
เจ็ด
สี่เจ็ดหนึ่ง
มาเบิ้ลเลย
สี่เจ็ดเจ็ด เจ็ด ถ่ายชัดไหม
มันเบิดหัวลงล่าง
อืม เป็นเจ็ดแน่นอนนะตรงนี้นะ
สี่เจ็ดเจ็ด
นะครับแนวทางรัฐบาลลาวนะครับวันนี้แล้ว
มือขึ้นว่าหนึ่งมันออกสี่สี่หกหกสี่
อะไร
เลขแล้ว
อืม ไม่เป็นไรผมถ่ายเลย
โอ้เนาะเดี๋ยวอ่ะ FC ธูปลาว สี่เจ็ดเจ็ดพี่น้อง
งวดที่แล้วก็แตกยอดลาวได้เลขธูปเด้อ
สี่เจ็ดเจ็ดเด้อเลขธูปลาวเด้อครับเด้อฝากแชร์ในเด้อพี่น้อง
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดครับสี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด ถ้าผมตีนี่ผมจะตีสี่เจ็ดสองเพราะว่าเจ็ดมีสองตัว
อ๋อ
อ่าถ้าผมตีนะ
สี่เจ็ดสอง
อ่าสี่เจ็ดสองอ่าสี่เจ็ดเจ็ดก็ได้สี่เจ็ดสองก็ได้เพราะว่า
แปลเป็นสี่เจ็ดสองครับ ครับ
มีเจ็ดอยู่สองตัวก็จะเป็น สี่เจ็ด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 สอง
อืม ครับ
สี่สองอะไรประมาณนี้ครับได้ถ้าตีครบนะอ่า
อ่านะครับยืนยันดีกว่า แต่สี่มีนะครับตอนแรกอาจารย์ปล่อยมาสี่ศูนย์สี่หกสี่
ครับอ่า สี่มีครับอ่า
แปดสี่ศูนย์อ่าแล้วมาสี่เจ็ดสองนะ
สี่เจ็ดเจ็ดเด้อหรือสี่เจ็ดสองเด้อทุกคนเด้ออ่ะฝากแชร์เด้อ
สาธุสาธุ